สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครู Phornthip Seesuay ในวิชาคณิตศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม บทที่ สิบเอ็ด การวัดปริมาตร หัวข้อในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่ห้า ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนั่นเอง ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของหน่วยปริมาตรในหน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ นักเรียนทุกคนเปิดหนังสือกันค่ะ เขาบอกว่าปริมาตรหนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตร ทีนี้คุณครูมีปริมาตร สาม ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร อันนี้มีสองหน่วยนะคะ เท่ากับกี่มิลลิลิตร แปลว่าเขาใช้ความสัมพันธ์ระหว่างลิตรกับมิลลิลิตรของเรานั่นเอง ซึ่งหนึ่งลิตรมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร ทีนี้เรามีกี่ลิตรคะ หนึ่งลิตรเนี่ยมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้วเรามีทั้งหมด สาม ลิตร สาม ลิตรก็เท่ากับ สาม ไปคูณ หนึ่งพัน สาม คูณ หนึ่งพัน ก็ได้ สามพัน มิลลิลิตร ดังนั้น สาม ลิตรจึงมีค่าเท่ากับ สามพัน มิลลิลิตร ดังนั้น สาม ลิตร ห้าร้อย มิลลิลิตร ก็คือเท่าไหร่คะ ก็คือ สามพัน มิลลิลิตร บวกกับ ห้าร้อย ที่เรามีอยู่ ก็คือ สามพันห้าร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง นี่ก็คือการเปลี่ยนหน่วยนะคะ หรือคือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยนั่นเอง ความสัมพันธ์ระหว่างลิตรกับมิลลิลิตรนั่นเอง ทีนี้มาดูตัวอย่างที่สอง ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างมิลลิลิตรเปลี่ยนไปเป็นลิตรกับมิลลิลิตรนะคะ คุณครูมีปริมาตร หกพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตรนะคะ เท่ากับกี่ลิตร กี่มิลลิลิตร เดิมเลยความสัมพันธ์ของเราคืออะไรคะ ปริมาตร หนึ่งพัน มิลลิลิตรเนี่ยมีค่าเท่ากับหนึ่งลิตร ทีนี้เรามีกี่พัน เรามี หกพัน หกพัน มิลลิลิตร จึงมีค่าเท่ากับ หก ลิตร เอา หนึ่งพัน มาหารนะคะ ก็คือ หนึ่งพัน ศูนย์ตัดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งหารหกก็ได้หก ดังนั้นเป็น หก ลิตร แต่เรามีเท่าไหร่คะ หกพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร ดังนั้น หกพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร จึงมีค่าเท่ากับ หก ลิตร หกพัน ตัวเลขในหลักพันตอบหน้าลิตร ตัวเลขในหลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบตอบมิลลิลิตร ก็คือ หก ลิตรกับ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเอง ดังนั้น หกพันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร จึงมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ หก ลิตร หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ดูหน้าที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เขาบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะคะ เขากำหนดความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตร ช้อนชา ช้อนโต๊ะ แล้วก็ถ้วยตวงกับมิลลิลิตรดังนี้ เขาบอกว่ายังไง ช้อนชาเนี่ย ปริมาตรหนึ่งช้อนชามีค่าเท่ากับห้ามิลลิลิตร ต่อมาช้อนโต๊ะ อ่ะ ช้อนโต๊ะก็มีขนาดใหญ่กว่าช้อนชา ช้อนชาก็คือช้อนชากาแฟค่ะนักเรียนที่เขาใช้ในการคนชาตักตวงชา ตักตวงกาแฟค่ะ ต่อมาช้อนโต๊ะก็คือช้อนทานข้าว ปริมาตรเนี่ยค่ะ หนึ่งช้อนโต๊ะมีค่าเท่ากับ สิบห้ามิลลิลิตร ต่อมาถ้วยตวง ปริมาตรหนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทีนี้เรามาดูอันนี้ก็คือปริมาตรที่เขากำหนดให้ในหนังสือเล่มนี้นะคะนักเรียน การกำหนดความสัมพันธ์ ระหว่างหน่วยช้อนชาช้อนโต๊ะแล้วก็ถ้วยตวงกับมิลลิลิตรนะคะ ตัวนี้เรามีความสัมพันธ์ระหว่างลิตรแล้วก็มิลลิลิตรถูกไหม แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาก็คือช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงนะคะ เพิ่มมาอีกสามหน่วยนะคะนักเรียนต่อมาคุณครูมีโจทย์มาว่า ห้า ช้อนโต๊ะมีค่าเท่ากับกี่มิลลิลิตร เรามี หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากับเท่าไหร่คะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตร ถ้าเกิด ห้า ช้อนก็ต้องเอามาคูณปริมาตรที่เท่ากันเท่ากัน เพิ่มขึ้นทีละเท่าเท่ากัน เราใช้การคูณในการหาคำตอบ ดังนั้น ห้า ช้อนโต๊ะจึงมีค่าเท่ากับ ห้า จำนวนช้อนโต๊ะคูณกับอะไร ปริมาตรมาตรฐานของเราก็คืออะไรคะ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตร ก็เป็น ห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร นั่นเอง ต่อมา ความสัมพันธ์ที่สองนะคะ ที่เขาต้องการหาก็คือ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เท่ากับกี่ถ้วยตวง เขาบอกว่าไง หนึ่งถ้วยตวงมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ทีนี้เรารู้ว่า หนึ่งถ้วยตวงมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แต่ตอนนี้เรามีเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยห้าสิบ เราก็ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณในการหาคำตอบ แล้วถ้าสองถ้วยตวงล่ะ สองถ้วยตวงก็มีค่าเท่ากับ สอง ไปคูณกับ สองร้อยห้าสิบ ก็เท่ากับ ห้าร้อย มิลลิลิตร ใช่คำตอบที่เราต้องการไหม ยังไม่ใช่ ดังนั้นเราจึงทดลองเอา สาม มาคูณกับปริมาตรมาตรฐานของเราก็คือ สองร้อยห้าสิบ สาม คูณ สองร้อยห้าสิบ ได้เท่าไหร่ ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ดังนั้น เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ตรงกับคำตอบที่เราต้องการหรือยัง ตรงแล้ว ดังนั้นมันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มีค่าเท่ากับ สาม ถ้วยตวงนั่นเองค่ะ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการคูณในการหาความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรนะคะนักเรียน ทีนี้ขนาดของถ้วยตวงตามครัวเรือนนะคะ ในประเทศต่างๆก็จะมีค่าแตกต่างกันออกไปนะคะ เช่น หนึ่งถ้วยตวงแบบเมตริก มันจะมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ใช้ในประเทศอะไรบ้าง ใช้ประเทศในเครือจักรภพแห่งประชาชาติ และลาตินอเมริกา ส่วนหนึ่งถ้วยตวงตามกฎหมายของอเมริกันนะคะ จะมีค่าเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละประเทศแตกต่างกันออกไปนะคะ นักเรียนถ้วยตวงที่เราใช้กันในครัวเรือน ดังนั้นสรุปเนื้อหาในวันนี้นะคะ ก็คือการบอกปริมาตรของสิ่งต่างๆเนี่ย เราอาจจะบอกเป็นมิลลิลิตร หรือลิตรมิลลิลิตร นี่นะคะ ลิตรมิลลิลิตร โดยเราจะใช้ความสัมพันธ์อะไรคะ หนึ่งลิตรเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิลิตร แล้วก็การบอกปริมาตรของสิ่งต่างๆ อาจจะบอกเป็นช้อนชาช้อนโต๊ะถ้วยตวงหรือมิลลิลิตรเนี่ย เราจะใช้ความสัมพันธ์ หนึ่งช้อนชาเท่ากับ ห้า มิลลิลิตร หนึ่งช้อนโต๊ะเท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตร แล้วก็ หนึ่งถ้วยตวงเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร หน้านี้นะคะ ให้นักเรียนจดลงไปในสมุดเขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วก็เขียนหัวข้อที่ห้า นักเรียนคะ ทั้งสี่ความสัมพันธ์นักเรียนจะต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะคะ เพราะว่าเราจะใช้ในเนื้อหาบทนี้เยอะมากเลย ดังนั้นนักเรียนจะต้องจำให้ได้ว่า หนึ่ง ลิตรเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่มิลลิลิตร หนึ่งช้อนชา หนึ่งช้อนโต๊ะ หนึ่งถ้วยตวงเนี่ยมีค่าเท่ากับกี่มิลลิลิตรนะคะนักเรียน พอเราจะใช้ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะในบทนี้ อ่ะ มาดู ข้อที่หนึ่ง หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แบบฝึกหัดของเรานะคะ เขาบอกว่ายังไง เขาให้นักเรียนเติมคำตอบ จากความสัมพันธ์ที่เราเรียนกันไปในชั่วโมงนี้ อะไรคะ หนึ่งพัน มิลลิลิตร มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลิตร ตอนนี้เรามีกี่พัน เรามี สองพัน ดังนั้นจึงมีค่าเท่ากับ สอง ลิตร มีค่าเท่ากับ สอง ลิตร แล้วไงต่อ ตัวเลขในหลักพัน ใส่หน้าคำว่าลิตร หลักร้อย หลักหน่วย หลักสิบ ใส่มิลลิลิตร นั่นเอง นี่กรณีที่แปลงจากมิลลิลิตรไปเป็นลิตรนะคะ ต่อมาข้อที่สอง แปด ลิตร สามร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร แปลว่ายังไง หมายความว่าเอา แปด เนี่ยไปคูณ หนึ่งพัน บวกกับอีก สามร้อยสี่สิบ แปด คูณ หนึ่งพัน ได้ แปดพัน บวกอีก สามร้อยสี่สิบ เป็น แปดพันสามร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร แบบนี้นะคะ ให้นักเรียนใช้ความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรในการหาคำตอบในการเติมคำตอบในข้อหนึ่งใหญ่ ต่อมามาดูข้อสองใหญ่ค่ะนักเรียน เขาบอกว่ายังไง ยี่สิบห้า มิลลิลิตรเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ช้อนชา จากความสัมพันธ์ปริมาตร หนึ่ง ช้อนชา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ หนึ่ง ถ้วยตวงเนี่ย เขาถามหาอะไรคะ เขาต้องการถามหาช้อนชา ดังนั้นเราก็มาดูช้อนชา หนึ่ง ช้อนชาเท่ากับ ห้า มิลลิลิตร เรามีเท่าไหร่ เรามี ยี่สิบห้า ห้า คูณอะไรถึงได้ ยี่สิบห้า นักเรียนท่องในใจ ห้า คูณอะไรคะ ห้า คูณ ห้า เป็น ยี่สิบห้า ดังนั้นมีค่าเท่ากับ ห้า ช้อนชานั่นเอง เราใช้ความ เราต้องดูว่าเขาถามหาช้อนชาหรือถามหามิลลิลิตร ถ้าถามหาช้อนชาเนี่ย เขาให้จำนวนมาแล้วก็เอาไปหาร ก็คือเอา ห้า ไปหาร ยี่สิบห้า ได้ ห้า นั่นเอง แต่ถ้าเกิดเขาถามหามิลลิลิตร เขาให้ช้อนชามาถามหามิลลิลิตร เราต้องเอา ห้า มาคูณ อ่า ต้องดูนะคะว่าเขาถามหาหน่วยเล็กหรือถามหาหน่วยใหญ่ ถ้าถามหาหน่วยเล็กเอาไปคูณ ถ้าถามหาหน่วยใหญ่เอามาหารนั่นเอง ต่อมา สี่สิบห้า ช้อนชาเท่ากับกี่มิลลิลิตร อันนี้เขาถามหาอะไร หาหน่วยเล็กถูกไหม เขาให้หน่วยใหญ่เรามาก็คือช้อนชาเนี่ย สี่สิบห้า ช้อนชาเนี่ยเท่ากับกี่มิลลิลิตร ดังนั้นในเมื่อถามหาหน่วยเล็กก็ต้องเอาไปคูณ ดังนั้นเอา ห้า ไปคูณกับ สี่สิบห้า ในเศษกระดาษพร้อมๆกันค่ะ สี่สิบห้า คูณด้วย ห้า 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 ยี่สิบห้า ใส่ ห้า ทด สอง ห้า สี่ ยี่สิบ เป็น ยี่สิบสอง ดังนั้นตอบเท่าไหร่คะ ตอบ สองร้อยยี่สิบห้า มิลลิลิตรนั่นเอง เห็นไหมคะ เราต้องดูว่าเขาถามหาหน่วยใหญ่หรือหน่วยเล็ก เราใช้ความสัมพันธ์อะไร โอเค ถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ช้อนโต๊ะ นักเรียนก็เอาช้อนโต๊ะไปหารอย่างนี้ อืม ต่อมามาดูข้อสามใหญ่ เขาบอกว่ายังไง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ปริมาตรที่เท่ากัน ความสัมพันธ์ระหว่างช้อนชากับมิลลิลิตร ช้อนโต๊ะกับมิลลิลิตร แล้วก็ถ้วยตวงกับมิลลิลิตร ใช้ในการหาคำตอบ อ่ะ ถ้าเกิดช้อนชา สาม ช้อนชามีค่าเท่ากับอะไร เท่ากับ สาม คูณ ห้า มิลลิลิตร คือ ห้า หนึ่ง ช้อนชาเท่ากับ ห้า มิลลิลิตร ถ้า สาม ช้อนชาก็คือ สาม ไปคูณ ห้า เท่ากับ สิบห้า มิลลิลิตร แล้วมันตรงกับ choice ไหนล่ะ ก็ choice นี้ นักเรียนก็โยง ข้อหนึ่ง มาหา สิบห้า มิลลิลิตร แบบนี้เป็นต้นนะคะ หาทุกข้อแล้วก็คำตอบตรงกับอะไร แล้วก็โยงไปหาจำนวนนั้นได้เลยค่ะ ดังนั้นกิจกรรมที่เราเรียนในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยปริมาตรในวันนี้ก็คือหนังสือคณิตศาสตร์หน้า หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่งร้อยหกสิบแปด นะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้อันนี้โจทย์ลงในสมุดนะคะ แล้วก็หนังสือเราไม่มีการบ้าน แล้วก็การบ้านของเราก็จะเป็นงานในวันนี้ของเราก็คือหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นะคะ นักเรียน คุณครูอธิบายตัวอย่างในการหาคำตอบให้เรียบร้อยแล้วนักเรียนก็ทำข้อที่เหลือได้เลยค่ะ พบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ